ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่ที่ เฟสเพียวค่ะ อันนี้คืออีกตึกหนึ่งนะคะ ทุกคน สาขานิวมาร์เก็ตนะคะ ค่ะ อ่า มันมีสองตึกคู่กันเนาะ เราก็จะมันจะมีสะพานนะคะ เดิน เดินทะลุหากัน อันนี้คือ เอส แอนด์ บี เอส แอน โอ้ เอส แอนด์ เอ็ม นะคะ นี่คือสะพานนะคะ ทุกคน สะพานเดินข้ามไปค่ะ สะพานเดินทะลุหากันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ค่ะ ถ้ามองลงไปตรงนี้มันเป็นถนนนะคะ นี่เป็นถนน เป็นสี่แยกนะคะ สี่แยกใหญ่เลยนะคะ เนี่ยมันจะเป็นตึกตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ หัวมุมจะเขียนไว้ Fresh Field The Mall ชื่อ The Mall นะคะ ทุกคน เนี่ยด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยมันจะเขียนชื่อไว้อยู่นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาเดิน เดินไป ทางนู้น โอเค มาค่ะทุกคนเดินมาด้วยกัน มาดูหน้าตากล้องก็ดู ดูข้างในนี่ เดินเข้ามาเป็นประมาณนี้ เป็นศูนย์ shopping center ที่ใหญ่มาก อาคารใหญ่มาก นี่ค่ะ แบรนด์เนมมีเยอะแยะเลยนะทุกคนนู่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 น เอเอค่ะ ทุกคนเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเนี่ย มันมีหลายชั้นเนาะ หนึ่งชั้นสองชั้นในข้างล่างนะคะ หนึ่งชั้นสองชั้น สามชั้น เป็นสามชั้น โดยประมาณนะคะ สามชั้นค่ะ สำหรับช้อปปิ้งเนาะ แล้วก็มีดาดฟ้าอีกเนาะ นี่ ยาวไปนู่น ข้างในก็จะมีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ทุกคนเนี่ย นี่ข้างบนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันนะ เราขึ้นข้างบนกันค่ะทุกคน ข้างบนเขาประดับนะคะ เป็น เป็นหญ้าเนาะ เป็นหญ้า หญ้าพลาสติก มันเป็น food court ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็น food court เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเนาะ นี่ food court ร้านอาหารนะคะ ชั้นสามนะคะ Food court โอ้ รู้เราขายนี่น่าอร่อยมาก ไก่ สองดอลสามสิบเซนต์อ๋อหมู ขาหมูขาหมู น่าอร่อย แล้วก็สลัดสลัด น้ำดื่ม ร้านซูชิ ซูชิ อ๋อ สิบสี่ดอลอันนี้สิบสี่ดอล สิบเจ็ดดอล เป็นไข่ปลา อันนี้สิบเจ็ดดอล สวยอยู่ โอเค คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก Pork House ตรงนี้ก็จะมีเดินทะลุหากันได้ทุกคนอีกอาคารหนึ่งอ่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเดินไปอีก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 ด้านนู้นเนาะ นี่อาหารเยอะเยอะเลย หิวหิวหิวเนี่ยจ้ะ บรรยากาศชั้นสามนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ มามาเที่ยวเดอะมอลล์ Want to buy ice cream? Just sit down. อันนี้ร้านขายกาแฟ You can sit down there. Sit down. Just sit down. ร้านขายกาแฟ และไอศครีมเนาะคิดว่าเนาะ มีที่นั่งด้วยสำหรับ สำหรับให้เด็กเล่นก็มีค่ะ สถานที่สำหรับเด็กเล่น นี้ขายอุปกรณ์อะไรเนี่ยอุปกรณ์ โอ้ผิด เครื่องกีฬา พูดได้ใช่ แค่นี้ เดี๋ยวก่อน ขึ้นมา ร้านกาแฟทุกคน อันมอโอเค ร้านกาแฟ อันนี้ร้านขายของเล่นเนาะ ขายของเล่น ขายของเล่น What would you like to have?
Uh, I don't know.
Okay, okay. You don't know, not keep walking too much, get tired.
We still have one more.
อืม ร้านนี้ขายกระเป๋าทุกคน กระเป๋าสำหรับเด็กๆ คิคุคิคุ สีสัน ลวดลายเต็มเลย อันนี้ Galaxy Mobile Board Board แบรนด์ นะ Apple อืม ร้านนี้ก็ผสมผสานแหละทุกคน มีขายรองเท้าก็มี ขายรองเท้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องกีฬา นู่นยาวไปนู่นทุกคน ร้านกาแฟอยู่ตรงกลาง ขึ้น up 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 ฮะ up up อืม โอเค เราพาขึ้นข้างบนค่ะ ทุกคนคะนี่เป็นชั้นสี่นะ เป็นสวน สวนอาหาร โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต่อ วิดีโอหน้านะ